สวัสดีครับวันนี้ Youteban Studio ก็จะมาเล่าเรื่องนักรบเลือดมังกรลิลลี่ในตอนที่ 7 กันแล้วนะครับผมในชื่อตอนว่าแหวนมังกรขด2นะครับยังไงเราก็ไปฟังกันเลย แหวนกลิ้งไปข้างหน้าแล้วหยุดลงตรงประตูทางเดินพอดีเมื่อลิลลี่ก้าวไปได้ถึงประตูทางเดินเขาเริ่มชะงักทันทีเนื่องจากเขารู้สึกชัดว่าได้เหยียบของแข็งบางอย่าง เราเพิ่งสำรวจพื้นที่เองไม่เห็นจะพบหินสักก้อนนี่คงตกลงจาก ตู้ลิ้นชักที่พังแน่พอคิดถึงตู้ลิ้นชักลิลลี่รู้สึกโกรธขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ เขาย่ำใส่เศษชิ้นไม้ที่แตกใต้เท้าเขาเต็มแรง ตามความคิดของลิลลี่ถ้ามันเป็นเศษ ส่วนไม้แตกหักก็น่าจะถูกย่ำจนแตกหักแต่ความจริงโอ้มันแข็งมีอะไรอยู่ใต้เท้าเราลิลลี่รู้สึกว่าของที่อยู่ใต้เท้าของเขาทนผิดปกติเขารีบชักเท้ากลับและดูใกล้ๆทันทีเขาเห็นของสีดำคล้ายแหวนวางสงบอยู่บนพื้นมันมีฝุ่นหนาปกคลุมไว้และไม่สะดุดตาแม้แต่น้อยโอ้แหวนหรอกหรือลิลลี่ ในตาลิลลี่หรี่เหมือนตาโจรเขาดีใจหยิบแหวนขึ้นมาจากนั้นใช้แขนเสื้อเปื้อนฝุ่นของเขาเช็ดแหวนอย่างขมักเขม้นจากนั้นเองจึงทำให้ลิลลี่รู้ว่า แหวนนั้นดูเหมือนอะไร แหวนดำวงนี้ดูเหมือนทำมาจากทั้งไม้และหินบนตัวแหวนมีการแกะสลักรูปบางอย่างไว้อย่างเลือนลางไม่ชัดเจนหนอนดินหรือลิลลี่ ดูรูปแกะสลักบนแหวนอย่างสงสัย ชั่วแวบหนึ่งลิลลี่รู้สึกว่ารูปที่แกะสลักอยู่บนตัวแหวนนั้นดูเหมือนกับเป็นหนอนดินลิลลี่หัวเราะให้ตัวเองรูปแกะสลักบนแหวนนี้ย่ำแย่ยิ่งเราพนันได้เลยว่านักแกะสลักทั่วไปยังทำได้ดีกว่านี้อีกเฮ้อ เสียเวลาจริงๆ เจ้าแหวนดำนี่ไม่มีเพชรประดับสักเม็ด ไม่มีผลึกเวกที่มีค่าใดๆด้วย แหวนส่วนใหญ่จะประดับด้วยเพชรหรือไม่ก็ผลึกเวกโชคไม่ดีที่แหวนสีดำนี้ดูเหมือนสร้างมาจากไม้และหินไม่มีแม้แต่เงาของอัญมณีให้เห็นเป็นของไร้ประโยชน์แน่นอนแต่เพราะเหตุผลบางอย่าง พอเห็นแหวนนี้ลิลลี่รู้สึกว่าเขาชอบมันเขาสงสัยว่ามันใกล้เคียงที่สุดแล้วนี่คือสิ่งเขาพบหลังจากพยายามค้นหาในคฤหาสน์ อย่างหนัก แหวนวงนี้ หนาจริงๆไม่มีทางที่จะสวมเข้ากับนิ้วเราโดยไม่ลื่นหลุดเราจะใช้ไหมร้อยไว้แล้วแขวนคอไว้ในตาของลิลลี่เป็นประกาย ยังไงก็เป็นแค่มือของเด็ก8 ปีที่สำคัญมันเล็กกว่ามือของผู้ใหญ่ไม่มีทางที่เขาจะสวมแหวนนี้กับนิ้วเขาได้ตอนนี้เราจะตั้งชื่อให้แหวนวงดำนี้ว่าไงดีแหวนหนอนดินไม่มีทางฟังดูเชยมากลิลลี่พึมพำอยู่ชั่วคราวจากนั้นในตาเป็นประกายฮ่าฮ่าบางทีไอ้ตัวที่ขดอยู่อาจเป็นมังกรก็ได้ มังกรพันรอบแหวนอย่างนั้นเรียกว่าแหวนมังกรขดดีกว่า แม้แต่ในใจของลินลี่รู้สึกเหมือนว่ารูปแกะสลักนี้ดูเหมือนหนอนดินก็ตาม แต่เขายังตั้งชื่อแหวนว่าแหวนมังกรขด แหวนมังกรขด พอยกดูแหวนที่ไม่มีการตกแต่งอะไรในมือลินลี่รู้สึกยินดี เดี๋ยวก่อนแย่แล้วเกือบได้เวลาฝึกแล้ว ลินลี่นึกได้ทันที เขาอดไม่ได้ที่จะต้องดูเสื้อผ้าเปื้อนฝุ่น ตอนนี้เขาดูเหมือนขอทานจริงๆ โอ้ไม่นะ ลิลลี่ไม่มีเวลาคิด เขารีบวิ่งออกไปจากพื้นที่เก่าแก่ และวิ่งตรงเข้าไปอาบน้ำ เสียงน้ำไหล ลิลลี่ตักน้ำราดตัวเขา ผิวของเขาสดใสและแข็งแรง และแนวกล้ามเนื้อเริ่มปรากฏชัดแล้ว นี่คือผลของการฝึกของลิลลี่ ภายใต้สายน้ำที่ไหลผ่านตัว ฝุ่นถูกชะล้างไปอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ลิลลี่ทำความสะอาดตนเอง และรีบสวมชุดฝึกทันที ได้ได้ ลิลลี่รีบมองหาด้ายที่เขาสามารถจะร้อยแหวนมังกรขดและห้อยคอได้ ทันใดนั้นสายตาของลิลลี่มองเห็นผ้าเช็ดตัวเก่าคร่ำครา ในตาเขาเป็นประกาย เย้ารีบดึงเส้นด้ายในผ้าเช็ดตัวออกมา แม้ว่าผ้าเช็ดตัวจะเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่มันก็ยืดหยุ่นและทนทานมาก ด้ายก็เช่นกัน มันมีความยืดหยุ่นมาก เขารีบร้อยมันเข้ากับแหวนมังกรขด จากนั้นทำเป็นสร้อยคอชั่วคราวทันที เราสายแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เราสาย ลิลลี่ร้อนรนเหมือนเปลวไฟ ขณะที่เขาวิ่งออกไป เขาซุกแหวนมังกรขดไว้ใต้ชุดของเขา รู้สึกได้ถึงไอเย็นของแหวนที่อยู่ตรงหน้าอกเขา ลิลลี่รู้สึกมีความสุขอย่างช่วยไม่ได้ แลกกับการมาสาย แต่เขาได้รับแหวนมังกรขดแทน ลิลลี่รู้สึกมีความสุขมาก ชั่วแวบเดียวลิลลี่ก็วิ่งออกจากคฤหาสน์ตระกูลบาลุก จากนั้นก็วิ่งออกไปยังสนามฝึกฝนด้านตะวันออกของเมืองอู้ซันทันที ในเวลานี้ชาวบ้านส่วนใหญ่กลับบ้านมาแล้ว พอแยกจากถนนว่างขณะที่พวกเขาเห็นลิลลี่วิ่ง พวกเขาก็เดาเหตุผลได้ เจ้าชายลิลลี่ ระวังด้วยนะ อย่าให้ตัวเองเจ็บเสียล่ะ อาจารย์ฮิลแมนเข้มงวดมาก ข้าเกรงว่าคุณชายลิลลี่จะคงถูกลงโทษแล้ว ความดีที่ตระกูลบาลุแสดงออกต่อชาวบ้านโดยทั่วไปทำให้พวกเขาพลอยรักและปรารถนาดีต่อลิลลี่ไปด้วย ลุงฮิลแมนจะลงโทษข้ายังไงนะ แม้ขณะที่เขาวิ่งตะบึงไป ลิลลี่ก็ยังคิดถึงคำถามนี้ ถึงตอนนี้ลิลลี่ไม่มีเวลาคุยหรือทำความเคารพใดๆกับลุงป้าที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ในช่วงเวลาสั้นลิลลี่ก็มาถึงสนามฝึกของเมืองอู้ซัน เวลานี้ทั้งสามทีมเข้าแถวเรียบร้อยแล้ว ฮิลแมนพูด แต่เมื่อได้ยินเสียงของฝีเท้าลิลลี่ สายตาของฮิลแมนก็จ้องไปที่เขาอย่างช่วยไม่ได้ ลิลลี่วิ่งตรงไปที่กลุ่มฝึกประจำตำแหน่งอยู่ท้ายทีม เขารอฟังคำแนะนำของฮิลแมนอย่างใจจดใจจ่อ การฝึกวันนี้สำหรับเจ้าจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า กลับเข้าทีมไปซะ ฮิลแมน พูดอย่างสงบ ขอรับ ลิลลี่เชิดหน้าและตอบด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำ พวกเด็กๆที่อยู่ใกล้ๆอดไม่ได้ถึงกับแลบลิ้นออกมาอย่างไม่สบายใจ วันนี้บางทีลิลลี่คงกลับบ้านไปกินมื้อค่ำไม่ทันแน่ ขณะที่ลิลลี่วิ่งเหยาะๆกลับไปประจำตำแหน่งในทีมทันใดนั้น ตูม พื้นดินทั้งหมดดูเหมือนจะสั่นไหวเล็กน้อย แต่สม่ำเสมอดูเหมือนจะเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่กำลังเดินอยู่บนพื้นทำให้พื้นสั่นไหวตามจังหวะก้าวเดิน ตะวันออก ดังมาจากตะวันออก ลิลลี่เหลียวมองไปยังทิศนั้นทันที ไม่ใช่แค่ลิลลี่เท่านั้น ฮิลแมน โรเจอร์ และลอรี่หันไปทางทิศตะวันออกกันทุกคน สีหน้าของพวกเขายิ่งจริงจังมากขึ้น แรงสั่นสะเทือนเริ่มดังขึ้นและชัดขึ้น เด็กๆทุกคนรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มุ่งหน้ามาทางพวกเขา แต่ละย่างก้าวดังเหมือนฟ้าผ่าดังสนั่นสั่นเทือน พอจะทำให้ลิลลี่จิตใจสะท้านหวั่นไหว สัตว์ประหลาดยักษ์ที่ทำอย่างนี้ได้คือตัวอะไรกันแน่ ลิลลี่เบิกตาค้าง จ้องไปทางทิศตะวันออก ก็จบไปแล้วนะครับ กับนักรบเลือดมังกรในตอนที่ 7 นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ตอนหลังๆในนักรบเลือดมังกรลิลลี่เนี่ยครับ ตอนอาจจะสั้นนะครับ ตอนก็ประมาณ 10 นาทีนะครับ ยังไงก็ แต่ผมจะไม่เอาไปรวมนะครับ เพื่อความง่ายดายในการหาตอนปัจจุบันนะครับ เผื่อใครอยากจะไปอ่านของจริงหรือไม่อยากจะฟังก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ